ถ้าโดนแดด ยิ่งโดนแดดยิ่งดูมีออร่าค่ะ เมื่อก่อนหนังมือจะเหี่ยว เหี่ยวมาก หนังมือจะเหี่ยวมาก ดูแลตัวเองนะคะ เป็นผู้หญิง ใสกิ้ง ตอนนี้สองกล่อง 799 บาทนะคะ คอลลาเจน สองกล่อง 799 บาท ราคาเต็มมัน 1,980 บาท ไม่คาวค่ะ คอลลาเจนแท้ 100% คนที่ปวดข้อต่อกระดูก คนที่อยากมีผิวพรรณที่ดี ดูแลผิวตัวเองนะคะ ตอนเช้าๆ ตื่นขึ้นมาเราทานวันละหนึ่งซอง หนึ่งซองเท่ากับ 10,000 มิลลิกรัม เราทาน 10,000 มิลลิกรัมนี่พอดีเจ้าค่ะ คอลลาเจน วัย 35 ปีขึ้นไปนะ 10,000 มิลลิกรัมไปเลยนะคะ ถ้าคนที่รักผิว อยากดูแลตัวเอง อยากใส่ใจตัวเองหลังคลอดลูก ทานไวได้เปรียบ อย่ามากินตอนอายุเหมือนยายนี มันเห็นผลช้า แต่ขนาดเห็นผลช้านะคะ หนังมือเหี่ยวๆ ของยายนียานยาน ยาน มันยานมาก อันเนี้ย ผิวดีขึ้นมากค่ะ ได้ทั้งกระดูกข้อต่อ ซื้อให้แม่ๆ เราทานได้นะคะ แม่เราที่ปวดข้อต่อกระดูก แม้กระทั่งตัวเราซื้อให้ทานเลยค่ะ ราคาเต็ม 1,980 บาท จัดโปรโมชั่นเพียงสองกล่อง 799 บาท ฟรี EMS ทั่วไทยนะคะ ซื้อไว้ทานนานๆ เลยค่ะ มีของมีจำกัด โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ